สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ จี้มรกตโคลัมเบียและแซมเปีย ประดับด้วยมรกตแท้และเพชรเกสร เก้าสิบ เม็ด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว ห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง สามจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักรวม สิบเก้าจุดห้าหก กรัม ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ ชิ้นนี้เป็นจี้มรกตสวยๆนะครับ พลอยสวยมากนะครับ สีสวยทุกเม็ดครับ มรกตตรงกลางเป็นโอวัลนะครับ หรือทรงไข่นะครับ เม็ดนี้เม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นมรกตเต็มเม็ดนะครับ ไม่ได้เจียครึ่งเม็ดนะครับ พลอยหลังเบี้ยนะครับ ถ้าเป็นพลอยเต็มเม็ด จะมีราคาที่แพงกว่าพลอยที่เป็นครึ่งเม็ดนะครับ ชิ้นนี้เป็นมรกตทั้งโคลัมเบียและแซมเปียผสมกันอยู่ครับ ชิ้นนี้มาพร้อมใบเซอร์ครับ ตอนแรกที่เซอร์นะครับ ผลที่ได้คือโคลัมเบียนะครับ แต่พอเซอร์อีกรอบอย่างละเอียดนะครับ เซอร์ทุกเม็ดนะครับ มีแซมเปียผสมอยู่เล็กน้อยนะครับ จึงขอเรียนตามตรงนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ เม็ดที่สี่นะครับ สีเขียวเข้มกว่าปกติน่าจะเป็นของแซมเปียนะครับ ผสมอยู่บ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นของโคลัมเบียครับ ส่วนเพชรนะครับ ให้มาเยอะนะครับ เก้าสิบ เม็ด หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต เฉลี่ยเม็ดละ หนึ่งจุดเก้า หรือเกือบสองตังค์นะครับ เป็นเพชรงานใหม่นะครับ น้ำสวยนะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด บวกหมดทุกเม็ดครับ เพชรให้มาเยอะนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต กับตัวเรือนทองคำนะครับ หนาๆนะครับ ชิ้นนี้น้ำหนักเยอะนะครับ สิบเก้าจุดห้าหก กรัม เป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มรกตนะครับ เป็นพลอยที่มีมูลค่าสูงอยู่แล้วนะครับ ชิ้นนี้ราคาไม่แพงนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น กับน้ำหนักรวม สิบเก้าจุดห้าหก กรัม เพชรรวม หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัตนะครับ ให้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญสิบนะครับ แล้วก็วัดขนาดให้ชมนะครับ ขนาดอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ ขึ้นอยู่กับไม้บรรทัดของแต่ละบุคคลนะครับ ให้เทียบความหนานะครับ ความหนาถือว่าชิ้นงานหนานะครับ เมื่อเทียบความหนากับเหรียญสิบครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยงามดีหมดนะครับ พี่ๆนะครับสามารถ modify ชิ้นงานได้นะครับ ชิ้นนี้ทำเข็มขึ้นมาได้นะครับ แจ้งเข้ามาได้นะครับ จะคุยกับช่างจิวเวลรี่ให้นะครับเผื่อพี่ๆต้องการใช้เป็นเข็มกลัดด้วยนะครับหรือต้องการใช้เป็นจี้นะครับ แต่มีเข็มกลัดเพิ่มเข้ามานะครับ เอาไว้เหน็บนะครับ ทำได้หมดนะครับ จะคุยกับช่างให้นะครับ ประเมินราคาทำตามจริงนะครับ ตัวห่วงสวยงามนะครับ และหนานะครับ ห่วงค่อนข้างใหญ่นะครับ ใส่สร้อยได้หลายเบอร์ครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นนี้น้ำหนักเยอะนะครับ ตามที่เรียนนะครับ สิบเก้าจุดห้าหก กรัม เกือบ ยี่สิบ กรัมนะครับ มาพร้อมไมเซอร์นะครับ natural นะครับ สีขาวแหล่งที่มาโคลัมเบีย น้ำหนักตรงขนาดหน้าพลอยการเจียใน คอมเมนต์เป็น ซี อี นะครับ หรือว่ามีน้ำมันอยู่ในเนื้อมรกตนะครับ เป็นการรักษาคุณภาพพลอยนะครับ อย่างที่เรียนนะครับ ชิ้นนี้มีแซมเปียผสมบ้างเล็กน้อยนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ยืนยันได้ว่าเป็นเพชรแท้นะครับ พลอยแท้และตัวเรือนทองคำนะครับ ชิ้นนี้ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ พี่ๆวางมัดจำได้นะครับ มัดจำสัก แปดพัน บาทนะครับ จะเก็บสินค้าไว้ให้นะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหาครับ ขอแค่พูดคุยตกลงกันก่อนครับ พี่ๆคนไหนที่อยู่กทมสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้หมดครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินและประกันจัดส่งหมด ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้าครับ เนื่องจากไม่ได้อยู่ประจำร้านนะครับ ราคานะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ มัดจำติดจองนานได้นะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ จี้มรกตสวยๆชิ้นใหญ่ๆชิ้นนี้ติดต่อมาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ